อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าสมัยนี้เนี่ยการจะมีบ้านสักหลังในกรุงเทพมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ถ้าคุณปู่ของคุณไม่ได้โละสำเภามาแล้วขึ้นเรืออยู่ที่สีลมแล้วสมัยนั้นก็ได้ที่สีลมไปเลย
และด้วยความที่เมืองขยายตัวมากขึ้นแต่ใดๆก็ตามก็ต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยถือว่าเมืองขยายตัวค่อนข้างช้าเอาง่ายๆคือทุกอย่างมันสุดอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์เยอะแยะนะคะที่พยายามขยายตัวออกมาจากเมืองหรือเรียกว่าปริมณฑลนั่นเองตั้งแต่ได้กลับมาอยู่ไทยช่วงนี้นะคะแจมย้ายที่อยู่บ่อยมากๆวันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์มุมมองให้ทุกคนดูนะคะว่าเราวัยรุ่นสร้างตัวที่สร้างมาสักพักแล้วก็ตามนะเลือกอยู่ในเมือง หรือเลือกอยู่ชานเมืองดี บอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะคะ ก็มาจากประสบการณ์ตรงของแจมนะคะ แจมมาเติบโตมาจากเด็กชานเมืองนะคะ ก็คือเป็นบ้านเดี่ยวชานเมือง และก็ใช้ชีวิตอยู่ชานเมือง มาตลอด โดยการที่เปลี่ยนชานเมืองจากฝั่งธนย้ายไปเรียนธรรมศาสตร์เป็นชานเมืองฝั่งรังสิตแทน และหลังจากที่ได้ไปอยู่จีน 3 ปีใช่ไหมกลับมาเราก็ยังมีโอกาสเราก็ยังหลงรักชานเมืองของเราเราก็ยังมีโอกาสนะคะ ได้ไปอยู่เป็นบ้านเดี่ยวที่ชานเมือง แต่ว่าลดขนาดลงมาหน่อยแจมเช่าเป็นทาวน์โฮมนะคะ ตอนนั้น และพอได้กลับมาทำงานอย่างเป็นจริงเป็นจังเนี่ยกลับกลายเป็นเรากลับมาอยู่ในเมืองแทน วันนี้นะคะก็เลยจะเอาประสบการณ์ที่ตั้งแต่อยู่ชานเมืองจนมาถึงในเมืองเนี่ยมีความแตกต่างในด้านไหนบ้าง เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนค่ะว่าแล้วทุกๆคนที่กำลังสร้างตัวหรือมี plan ที่จะซื้อบ้านเนี่ยหรือว่าเช่าที่อยู่อาศัยเนี่ยจะเลือกอยู่แบบไหนดีค่ะแจมเนี่ยเติบโตมาแบบเด็กชานเมืองมากๆนะคะแจมบอกเลยว่าบ้านเดี่ยวแบบชานเมืองออกมาหน่อยนะคะแจมรู้สึกว่าสังคมน่ารัก ยิ่งถ้าเกิดว่าเรา afford ไปได้ถึง หรือเรามีความสามารถในการซื้อหรือไปอยู่อาศัยในหมู่บ้านหรืออะไรที่เราค่อนข้างเลือกได้อะเลือกสังคมเองได้นะคะจะบอกเลยว่าเป็นสังคมที่น่ารักมากๆ ผู้คนเนี่ยจะเป็นกันเองแล้วก็ในราคาที่เท่ากันนะคะแจมรู้สึกว่าการเลือกไปอยู่ชานเมืองเนี่ยเราจะได้สังคมที่ดีขึ้น สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ดีกว่าการใช้เงินนี้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยในเมืองแน่นอน และเราจะได้สภาพแวดล้อมหรือว่าเพื่อนบ้านที่ฐานะใกล้ๆเคียงกับเรานะคะ ข้อดีต่อมานะคะสำหรับชานเมืองเนี่ยถ้าใครที่เป็นนักติดรถ หรือว่าแบบยังคงต้องใช้รถในการเดินทางจะรู้สึกว่าการมีบ้านชานเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดทาวน์โฮมหรือบ้านเดี่ยวนะคะ เขาจะค่อนข้างมีส่วนของที่จอดรถไว้ให้เราอยู่แล้ว บ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยังไงก็มีอยู่แล้วนะคะ บางที่เนี่ยจอดได้ถึง 2 คันเลย เนื่องจากชานเมืองเนี่ยที่มันยังไม่ได้ราคาสูงมากใช่ไหมคะ โครงการก็จะ provide จัดหาส่วนกลางตรงนี้ให้เราได้ค่อนข้างดีค่ะ เทียบกับในเมืองนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นคอนโดในเมืองนะทุกคน ใครที่มีรถจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากจริงๆนะคะ บางที่นะคะ ถึงขั้นถ้าคุณไม่มาเลื่อนที่จอดรถ 3 วัน สมมติว่าแบบเอ้ย ฉันมีรถอะแต่ว่าแบบอยากนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน ก็ต้องมาเลื่อนรถทุกๆ 3 วันนะคะ ไม่งั้นเขาจะถือว่าแล้วมีรถทำไม รวมไปถึงใครที่มี plan จะซื้อรถแบบ EV นะคะ เหมาะมากๆกับการอยู่ชานเมือง เพราะว่ามันจะสะดวกมากๆ โดยเฉพาะถ้าเราสามารถซื้อบ้านเดี่ยวหรือว่าซื้อบ้านได้นะคะ จะทำให้การชาร์จไฟมันแบบสะดวกค่ะ เพราะว่าการชาร์จไฟมันใช้เวลานาน มันไม่เหมือนเติมน้ำมันใช่ไหมทุกคนที่แบบแบบได้เนี่ย เพราะฉะนั้นบ้านชานเมืองก็ยังเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับคนมีรถนะ อย่างที่บอกไปนะคะ นอกจากบ้านชานเมืองจะได้สภาพแวดล้อมที่ดีแล้วนะคะ ผู้คนที่แบบไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านเรา แต่เวลาที่เราไปซื้อของหรือว่าเราไปแบบใช้ชีวิตนะทุกคนแจมรู้สึกว่าหลังจากแจมโตมาจากชานเมืองนะคะแจมรู้สึกว่าผู้คนจะมีความน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นลุงขับแท็กซี่ หรือว่าป้าขายข้าวแกง คนส่งแกร็บใดๆ ก็จะมีความน่ารักอยู่ในนั้นนะทุกคนมันคือความเป็นคนไทยที่ยังอยู่เนาะความอบอ้อมมีความแบบเกรงอกเกรงใจส่งของแล้วขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยคำว่าขอบคุณขอโทษมันจะได้ยินบ่อย ยังเป็นสังคมที่มีรอยยิ้มอยู่เสมออะส่วนเรื่องของพื้นที่ไม่ต้องพูดถึงมันมีพื้นที่ใช้สอยมากอยู่แล้วนะคะ ในราคาที่เท่ากันต่อตารางเมตรแน่นอนว่ามันก็ได้พื้นที่มากขึ้นและอย่างที่บอกไปนะคะ ในส่วนของส่วนกลางก็มีพื้นที่มากขึ้นเช่นเดียวกัน บางทีคอนโด ในเมืองสมัยนี้ก็ค่อนข้างแบบทุ่มงบให้ส่วนกลางเราก็จริง แต่อย่าลืมว่าส่วนกลางในเมืองที่ออกมาแบบหรูหราหมาเห่าเนี่ยนะคะ มันจะแลกมาด้วยอะไรรู้ไหมทุกคน ตึกที่มีคนอยู่เยอะมาก หมายความว่าส่วนกลางเนี้ยพอหารมาแบบตารางเมตรต่อบุคคลแล้วอะมันไม่ได้เยอะเลยทุกคน ในขณะที่การอยู่ชานเมืองเนี่ยเราจะได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ส่วนกลางเนี่ยเขาจะแบบมีพื้นที่ให้เรามากยิ่งขึ้นเมื่อหารมาแล้วต่อครอบครัวนะคะ เวลาไปไหนมันจะรู้สึกแบบสบายอะทุกคน มันจะไม่เหมือนไปงานรับปริญญาที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อยู่ตลอดเวลาที่แบบมองไปทางไหนไม่ว่าจะเวลาไหนมันก็มีแต่คน มาถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่า ข้อเสียของบ้านชานเมืองก็ไม่น้อยนะคะ อย่างแรกเลยถ้าใครที่ยังต้องทำงานในเมืองนะคะแจมรู้สึกว่าการเดินทางไปเลยที่เหนื่อยมาก เพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชานเมืองมันจะเป็นหมู่บ้านเป็นครอบครัว ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังคงต้องกลับมาทำงานในเมืองนะคะ และมันจะเป็นเวลารถติดค่ะทุกคนมันจะติดเป็นเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยิ่งถ้าอยู่ในถนนพวกตัดใหม่ที่แบบมีหมู่บ้านขึ้นเยอะๆ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ทุกคนจะต้อง concern หรือว่าพิจารณาในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ารถจะติดมากๆในช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็นโดยเฉพาะวันธรรมดา และวันเสาร์คือก็ติดเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนอะต้องใช้รถการเดินทางมันไม่ได้สะดวกทุกๆสถานที่มันอยู่ห่างกันใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แบบ feel คอนโดติดรถไฟฟ้าแน่นอนอะเพราะฉะนั้นทุกคนอะจะต้องใช้รถ หรือถ้าเราเลือกว่าเราจะใช้ขนส่งสาธารณะมันก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็สูง เพราะว่าบางคนอาจจะต้องเรียกวิน วินก็ไม่มีอีกหน้าบ้านอยู่หมู่บ้านลึกมากๆ อาจจะต้องแบบ Grab Bike หรือว่าอาจจะต้องแบบเรียก Grab ออกมาเพื่อมาขึ้นรถไฟฟ้าอีกทีนึง รวมๆแล้วอะแจมรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้น้อยเช่นเดียวกัน 2 นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง concern สำหรับใครที่ตัดสินใจจะซื้อนะคะ เพราะมันไม่คล่องตัวกับการย้ายถิ่นฐานเลยค่ะ มันไม่คล่องตัวกับการย้ายนะคะ และในเรื่องของ financial ถ้าเกิดว่าใครที่จะต้องย้ายถิ่นฐานแล้วเงินอะเราผ่อนอยู่ตรงนั้นอยู่อะค่ะ มันค่อนข้างยากกว่าการอยู่อาศัยในเมืองนะ ที่เราจะหาคนเช่าได้ง่าย หรือว่าเราจะหาคนมาซื้อต่อได้ง่ายนะคะ ชานเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องเลือกตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ตรงนั้นไปยาวๆเลย สภาพคล่องการเงินไม่ได้สูงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆคลึงกันเลยค่ะ นอกจากสภาพคล่องไม่ได้สูงแล้วนะคะ โอกาสการเติบโตก็ค่อนข้างต่ำด้วย โอกาสการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์ก็ค่อนข้างต่ำ บางคนคิดว่าเฮ้ยผ่อนไปเถอะ30 ปีเดี๋ยวมันก็โต คืออสังหามันโตทุกที่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าความต้องการมันมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ใดๆก็ตามอ่ะ ถ้าเทียบกับในเมืองแล้วอ่ะ ในเมื่อผ่อนเหมือนกัน ใช้เวลาเท่ากัน เปอร์เซ็นต์การเติบโตยังไงในเมืองก็ดีกว่าแน่นอน นอกจากการทำงานแล้วใครที่ยังต้องมีธุระปะปัง คือตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แจมตัดสินใจย้ายเข้ามาในเมืองได้เร็วมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน แจมวุ่นวายกับการทำเอกสารให้คนต่างชาติ หรือว่าแบบเราก็ต้องทำวีซ่า คือมันจะเป็นความวุ่นวายที่ต้องติดต่อข้าราชการบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแจมรู้สึกว่าการอยู่ชานเมืองอ่ะมันเหนื่อยมาก เวลาที่เราจะต้องเข้ามาติดต่ออะไรในกรุงเทพรถก็ติดแล้วเราก็มีรถ เราจะไม่เอารถมาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะออกไปยังไงค่าแก๊ปก็แพงอะไรอย่างเงี้ย คือการเดินทางอะไรแบบนี้ การเดินทางหรือการติดต่อข้าราชการแบบเนี้ยมันก็จะยาก ก็อาจจะเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะอยู่ชานเมืองแล้วนะคะ ก็เอเจนซี่คือตอบโจทย์ มาส่วนของในเมืองกันบ้างดีกว่า ข้อดีของในเมืองนะคะ แน่นอนว่าสะดวกสบายกับการใช้ชีวิตทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นของกินท่องเที่ยว กิจกรรมต่างๆ และที่สำคัญคือมันถูกค่ะทุกคน ค่าครองชีพในเมืองอะแพงกว่าก็จริง แต่ตอนนั้นที่แจมอยู่ชานเมืองด้วยความที่แจมเป็นคนไม่ทำอาหาร แล้วเราสั่งแก๊ปอะค่าส่งแก๊ปขั้นต่ำๆก็จะต้องมีแบบ 45 บาท เพราะว่าหมู่บ้านเรามันลึกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่ในเมืองส่งฟรี โอ้โห ร้านส่งฟรีแบบปุ๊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 บ คือมันสะดวกสบายมาก แล้วมันก็พอรวมๆกันแล้วนะคะแจมรู้สึกว่าการอยู่ชานเมืองอะเปลืองกว่านะ ข้อดีของการอยู่ในเมืองนะคะ โอกาสการทำมาหากินมันมากกว่า ต้องยอมรับว่าที่ไหนมีคนเยอะ โอกาสการทำมาหากินมันก็มีมากใช่ไหมคะ หรือใครที่แบบรู้สึกว่าอยู่คอนโดทำงานประจำแล้วอยากจะทำอาหารส่งเป็น delivery food อย่างเงี้ย ถ้าคุณไปอยู่ชานเมืองนะคะ คนก็น้อยนะคะ คนแถวนั้นก็ทำอาหารกินเอง โอกาสอะไรพวกเนี้ยมันจะน้อยลง แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองอะเราสามารถทำได้แล้วก็มีโอกาสมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเลยก็คือสิ่งยั่วยุมากขึ้น อันนี้เป็นอะไรที่ต้องครองสติตัวเองมากๆ เพราะว่ามันเร็วทุกอย่างมันเร็วโอกาสมันเยอะ แต่โอกาสที่เราจะเสียก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่ต้องครองสติดีๆมากๆ2นะคะก็คือเรื่องของฝุ่น คือฝุ่นเยอะมาก ยิ่งแบบอยู่ติดถนนใหญ่นะ คือแบบจะรู้สึกว่าแบบตั้งแต่ย้ายเข้ามาแบบเจ็บคอง่ายมากๆ มันรู้สึกเหมือนมีอะไรคันๆอยู่ในคอตลอดเวลา ในขณะที่แบบเราอยู่ชานเมืองมันไม่เคยรู้สึกนี้เลยอะและอีกอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่ประเทศจีนมาแต่เราก็ยังคงเป็นคนไทยที่เซนซิทีฟอยู่ใช่ไหมคะ จะรู้สึกว่าผู้คนในชานเมืองเขาจะแบบไม่ค่อย nice เขาไม่ได้ไม่ดี แต่ว่าเขาจะอยู่กันแบบเฉยๆ อยู่กันแบบไม่มีความเป็นสังคมเจาะแจะ แล้วก็ ไม่ได้ยิ้มมาก เพราะว่าทุกคนผ่านมาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จริงๆเซี่ยงไฮ้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ใดๆก็ตามอะกรุงเทพก็ยังดีกว่าเซี่ยงไฮ้นั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนไทยแล้วแจมาเติบโตมาแบบชานเมืองจะรู้สึกว่าสังคมชานเมืองถึงแม้ปัจจุบันนะเทียบกันนะคะ ก็ยังน่ารักกว่าสังคมในเมืองจะเป็นนิ่งๆ ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็จะไม่ได้แบบ feel แบบซื้อข้าวโพดต้มทุกวันแล้วลุงจะทักเราลุงจะแถมให้เราอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเขาไม่สน เขาไม่ค่อยสนใจเราอะและอีกอย่างนึงอันนี้คือเรื่องใหญ่มากๆนะคะ การอยู่ในเมืองอย่างที่บอกที่จอดรถเป็นอะไรที่แบบแรงมาก คือค่าที่จอดรถแพงมากกฎระเบียบเยอะมากนะคะ ถ้ามีคอนโดเนี่ยหายากมากๆเลยนะคอนโดที่จะมีที่จอดรถแบบเกิน 40-50% ในเมืองนะคะ แล้วกฎระเบียบก็ค่อนข้างเยอะอาจจะต้องลงมาวนทุกๆ3วันอย่างที่บอกหรือแบบจอดแปะห้ามเกินกี่โมงก็ต้องวนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นปัญหาของชาวในเมืองนะคะ ถ้าใครที่อยากจะมีรถยังไม่จบเรื่องของการเดินทาง คนที่คิดว่าในเมืองนะคะ สะดวกสบายก็จริง แต่จะบอกเลยว่าถ้าอยู่ในเมืองเราต้องไม่ใช้รถ เพราะถ้าใช้รถรถติดมาก รถติดจริงๆทุกคนบางทีแบบเปิด Google Map อะค่ะ ให้ทุกคนอะบวกเท่าตัว อันเนี้ยคือ play safe สุดๆ สมมติว่าแบบเรานัดเพื่อนไว้อย่างเงี้ย แล้วเราเปิดมาแบบ36นาทีใช่ไหม ทุกคนบวกไปเลย1ชั่วโมงค่ะ มันไม่เคย36นาทีไม่มีอยู่จริง คือรถเวลามันติดแล้วมันบวกไปเรื่อยๆ ติดในระดับที่ Google ไม่สามารถคำนวณได้แล้วอะบางทีแบบ 2.6 กิโลเมตร ใช้เวลา 40 นาทีก็เกิดขึ้นได้แบบไม่เกินจริง อย่างที่บอกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่ทั้งชานเมืองและในเมืองมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ สุดท้ายนะคะแจมจะมาสรุปให้ฟังค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่ในเมืองเหมาะกับใคร แล้วก็การอยู่ชานเมืองเนี่ยเหมาะกับใครนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้นำข้อมูลนี้นะคะ ช่วยในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ชานเมืองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการอยู่ระยะยาวค่ะ หมายความว่าฉันเลือกแล้วแหละว่าฉันจะอยู่ที่นี่นะคะ จริงๆแล้วอะถ้าเป็นสายของพนักงานออฟฟิศนะแจมรู้สึกว่าอาจจะต้องแบบอายุ 35 ขึ้นได้แล้วอะเพราะว่าคนที่อายุ 35 ในสายงานของงานประจำเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนงานแล้ว แต่ถ้าเรายังเพิ่งเป็นแบบ 20 ต้น 20 ปลาย หรือว่าแบบยังเป็น 30 ต้นๆอย่างเงี้ย มันยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานแล้วเราไม่รู้ว่าโอกาสที่เราจะได้อะมันจะอยู่ตรงไหน ถ้าเราเลือกที่จะไปอยู่ชานเมืองแล้วเนี่ย อย่างที่จะบอกเลยนะว่าสภาพคล่อง ของการซื้อขายมันไม่ได้เยอะนะคะ เราอาจจะต้องติดวังวนของการเป็นหนี้ไปอีกยาว หรือชานเมืองเนี่ยก็มันจะเหมาะกับคนที่แบบเป็นครอบครัวทุกคนใช้สรรพสิ่งร่วมกัน มีบ้านหลังใหญ่ ได้พื้นที่ใช้สอยทำอาหารกินพร้อมกัน หรือว่าแบบออกไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่าการมีรถหนึ่งคันเนี่ยก็สามารถใช้ด้วยกันหลาย ๆ คนได้อะค่ะ แต่ข้อต่อมานะคะ有人管房子คือแจมรู้สึกว่าการอยู่บ้านหลังหนึ่งอะการดูแลรักษามันเหนื่อยมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบเดี๋ยวฉีดปลวกเดี๋ยวฉีดมด ไม่มีคนอยู่ตลอดเวลาก็เดี๋ยวหนูมา อะไรแบบนี้หรือมีน้ำซึมน้ำรั่วพื้นทรุด คือมันจะต้องมีคนคนหนึ่งอะคอยทำหน้าที่นี้อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบอยู่กันสองคนสามีภรรยาอย่างเงี้ย แล้วทั้งสองคนก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน กลับมาแค่นอนรถก็ติดกว่าจะมาถึงบ้านแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยอะแล้วเราก็จะต้องมาเสียเงิน เสียเวลาในการแบบทนุบำรุงบ้านอยู่ตลอดเวลาทั้งที่เราไม่ค่อยได้อยู่ ก็เหมือนจะย้อนกลับไปข้อแรกนะคะ ก็คือการที่แบบอาจจะมีคุณป้าอยู่ด้วย อาจจะมีคุณแม่อยู่ด้วยที่จะคอยดูแลรักษาบ้านเรา ดูแลรักษาบ้านให้เราค่ะ และพื้นที่กว้างเนี่ยจ้างคนมาทำความสะอาดก็แพงด้วยนะคะ เหมาะกับคนมีลูกค่ะ เหมาะกับคนมีลูก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบเราก็อยากจะให้ลูกเราอะเติบโตมาในสังคมที่ดี แต่ถ้างบประมาณเราจำกัด เรา ในงบประมาณที่เท่ากันอย่างเงี้ย บางทีการอยู่ในเมืองเราอาจจะเลือกสังคมไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าถ้ากระเถิบออกไปเป็นชานเมืองหน่อย นอกจากเราจะได้ สังคมที่ดีแล้ว ยังได้ส่วนกลางที่ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีโอกาสให้ลูกเราอะได้มีโอกาสทำกิจกรรมต่างๆ ด้วย เช่นแบบตีแบดหน้าบ้านกับคนข้างบ้านหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบมีสโมสรให้เขาได้ออกไปขี่จักรยานเล่น รวมถึงความปลอดภัยด้วย และก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน อาจจะแบบ work from home อย่างเงี้ยค่ะทำอาชีพที่มีโอกาสได้อยู่บ้านเยอะๆอะทุกคน คุณ1สัปดาห์เข้าเมืองแค่2วันเองอะอันนี้เราก็อดทนรถติดตาเหลือกได้อยู่นะ เพราะว่ามันแค่ 2 วันใช่ไหม วันอื่นเราก็ได้ทำงานที่บ้านได้อยู่บ้านได้ใช้ facility ที่เราแบบผ่อนหรือว่าจ่ายไปในทุกๆเดือน อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ะ ส่วนตัวข้อสุดท้ายเลยนะคะแจมรู้สึกว่าการอยู่บ้านชานเมืองเนี่ยเหมาะกับใครรู้ไหมเหมาะกับคนเงินเหลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะ ถ้ามาเทียบกันแบบจริงๆเม็ดต่อเม็ดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีรายได้ที่เยอะขนาดนั้นในการแบบดูแลบ้านหลังใหญ่ ในการเดินทาง ในการต้องเสียเวลาฝ่ารถติดใด ๆนะคะ ถ้าหากเรายังตั้งตัวไม่ได้ขนาดนั้นนะแจมก็แนะนำว่าแบบ ชานเมืองอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ณเวลานี้ แต่อาจจะเป็นอนาคตดีกว่า แล้วลองมาดูกันว่าในเมืองเหมาะกับใครค่ะหนึ่งนะคะ ตรงกันข้ามเลยเหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวค่ะ ใครที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่รู้เลยอ่ะอาจจะยังเปลี่ยนงาน ถ้ามีโอกาสงานที่ดีเข้ามา เราก็ยังอยากจะหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ อันนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะแบบอดทนแล้วก็อยู่ในเมืองไปนะคะ ข้อที่2นะคะเหมาะกับคนมีสติค่ะ อย่างที่บอกว่าสิ่งยั่วยุมันเยอะมากนะคะ การอยู่ในเมือง <laughs> ถ้าคุณเป็นคนไม่มีสตินะ ต่อให้ทำงานได้เงินเยอะขนาดไหน คุณก็จะไม่มีวันสร้างตัวไปถึงจุดที่เอาตัวเองไปอยู่แบบมีบ้านใหญ่โตในชานเมืองอยู่สบายๆมีอิสรภาพได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องควบคู่กันไปเนาะเข้ามาทำมาหากินแล้วก็ประคองตัวเองให้มีสติอยู่ตลอดเวลาด้วย และเหมาะมากกับคนที่ไม่ชอบทำอาหาร เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าการสั่ง Grab มีก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไปอยู่ชานเมืองเนี่ยค่าส่ง Grab แพงมาก แล้วแบบตัวเลือกก็น้อย แล้วก็ไม่ค่อยอร่อยด้วยบางทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในเมืองเนี่ยด้วยความที่แบบคนอยู่เยอะใช่ไหมคะทุกอย่างมันค่อนข้างใกล้กันมันทำให้ตัวเลือกเยอะขึ้นอย่างแจมเนี่ยแจมรู้สึกเลยว่าแบบการอยู่ในเมืองของแจมคือตอบโจทย์มากๆเพราะว่าแจมเป็นมนุษย์แบบไม่ทำอาหารเลย ก็ happy กับการอยู่ในเมืองมาก เหมาะกับสายกิจกรรมค่ะ ใครที่แบบว่าฉันแบบแฟนดอมฉันแบบต้องตามดาราคนนี้ แล้วฉันเป็นหลายด้อมด้วย หรือว่าแบบไหนจะต้องไปดูคอนเสิร์ตอีกไหนไปงานสัมมนาไหนจะเป็นแฟนด้อมนะคะ กิจกรรมเยอะชอบเดินห้าง อันเนี้ยถ้าอยู่ชานเมืองมันจะเหงาๆนิดนึงนะคะ คุณจะหว่าเหวนิดนึงด้วยความที่แบบมองไปแล้วมันแบบทุกคนมันอยู่ไกลกัน แล้วส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันเป็นครอบครัวเขาก็จะไม่ได้มาสูงสิงอะไรกับคุณมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแจมว่าถ้าเป็นมนุษย์กิจกรรมเป็น extrovert เป็นชอบเข้าสังคมนะคะ เพื่อนๆนัดกันใดๆ มันต้องมีฉันอยู่ในนั้น จัดไปเลยค่ะ ในเมืองเหมาะกับคุณมากกว่า ไม่ว่าจะแก๊งไหนนัด ส่วนใหญ่เขาก็จะนัดกันในเมืองค่ะ ไม่มีใครแบบว่าโอ้ไปนัดไกลๆนะ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการตัดสินใจสำหรับใครหลายๆ คนที่กำลังเลือกที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วนใครคิดเห็นยังไง เห็นด้วยข้อไหนหรือไม่เห็นด้วยข้อไหนอยากจะเพิ่มเติมในส่วนไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นด้วย ใครที่ชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ กด subscribe รอทุกวันอังคารตอน1 ทุ่มได้นะคะแจมจะพา Get and Grow ไปด้วยกันทุกวันอังคารค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย